เจ้าหน้าที่ยังคงขยายผลจับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหลังจากที่มีเหตุยิงปะทะกันเมื่อวานนี้นะคะไปดูข่าวกันเลยค่ะ เสียงปืนที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดปัตตานียิงปะทะกับแนวร่วมกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหลังจากบังคับใช้กฎหมายปิดล้อมจะเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านเกาะหม้อแกงตำบลท่ากำชำอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเมื่อวานนี้เพื่อตามจับกลุ่มแนวร่วมเป็นกลุ่มแนวร่วมที่หลบหนีเข้าไปซ่อนตัวแต่ปรากฏว่ากลุ่มแนวร่วมไม่ยอมให้จับค่ะใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนีเจ้าหน้าที่มีการยิงตอบโต้ก่อนจะเปิดฉากยิงปะทะกันและเจ้าหน้าที่กระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่ไว้ก่อนจะให้ผู้นำศาสนาผู้นำหมู่บ้านมาเจรจาผ่านเครื่องขยายเสียงเพื่อให้กลุ่มแนวร่วมที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านมอบตัวเพราะไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินแต่ไม่เป็นผลนะคะกลุ่มแนวร่วมยังใช้ปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ต่อเนื่องไปชมภาพเหตุการณ์ตอนที่ผู้นำท้องถิ่นมาช่วยเจรจากันค่ะ
ผมผู้ใหญ่บ้าน ในฐานะผู้ใหญ่บ้านผมขอ พูดว่าถ้ามีคนอยู่ข้างในบ้านออกมา ถ้าเวลาจะออกมาให้ยกมือขึ้น แล้วก็ตะโกนเสียงว่าออกมาแล้ว
คุณผู้ชมคะเจรจาคุยกันไปหลายชั่วโมงแต่ว่ากลุ่มแนวร่วมยังไม่ยอมมอบตัวแล้วก็ยังมีการยิงปืนออกมาเป็นระยะด้วยสุดท้ายเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดถ้าปล่อยไว้อาจจะยืดเยื้ออาจจะทำให้ชาวบ้านที่บริสุทธิ์ต้องได้รับอันตรายจึงมีการยิงสวนออกไปกระทั่งเสียงปืนก็สงบพบว่ากลุ่มแนวร่วมเสียชีวิต2คนแล้วก็ไปตรวจสอบดูเนี่ยก็สามารถยึดอาวุธปืนสงครามอากาได้1กระบอกปืนพกสั้น9 มม. 1กระบอกตรวจสอบประวัติพบว่าทั้งสองคนมีหมายจับคดีความมั่นคงติดตัวด้วยคนหนึ่ง3หมายจับอีกคน3หมายจับนะคะและเชื่อว่าน่าจะไปวางแผนเตรียมก่อเหตุรุนแรงซึ่งเดี๋ยวจะเรียกเจ้าของบ้านมาให้ปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรนะคะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีการสนธิกำลังเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยค่ะจะมีการตรวจค้นรถยนต์รถจักรยานยนต์รวมถึงบุคคลต้องสงสัยอย่างรัดกุมนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุและไม่ให้เกิดความสูญเสียอีกค่ะ